สาม สอง หนึ่ง action วันนี้ในช่วง กูรู กูรู้ มึงต้องรู้ อ่ะ เข้าเรื่อง ก็ประมาณว่า Mr.K ครับ เอ่อ ปั๊มลมผม โทรมานะ ฮัลโหล ผมก็รับ Mr.K ครับ ขอปรึกษาหน่อยครับ Mr.K อย่าเพิ่งด่าผมนะครับ อ้าว มองกูเป็นคนอย่างนั้นไป อ่ะ มีอะไรก็ถามมา คือคือว่าผมคิดว่า ปั๊มลมผมมีปัญหาแล้วครับ มีปัญหายังไงครับ ผมเอามือจับ ลูกสูบนะครับ จับสูบแรก มันดูดดีครับ ตุ๊บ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 เลยครับ พอจับสูบสอง จับสูบสอง มันไม่ดูดครับ พอจับสูบสาม มันดูดตุ๊บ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 เลยครับ แสดงว่าลูกสูบพังใช่ไหมครับ เออ เอาเป็นว่าเบื้องต้นก่อนนะครับ เบื้องต้น ก็คือ อยากจะบอกว่า เจอคำถามแบบนี้บ่อย และปัญหาแบบนี้ก็เจอบ่อยมาก ทำไมสองสูบหน้ามันถึงดี ทำไม สูบกลาง ถึงพังก่อน สูบหน้า จริงๆมันไม่ได้พังเลยครับ และ Mr.K ก็เบื่อมาก กับการวิ่งไปซ่อมให้ นี่ยังดีนะ เอฟ ซี โทรเข้ามาแล้วบอกว่าไม่ใช่เครื่องของ Mr.K นะครับ อย่าเพิ่งด่าผมนะครับ เกือบละ ถ้าไม่ย้ำมากูด่าละ อ่ะ เดี๋ยวจะบอกให้นะ ว่าทำไม สูบกลางถึงยังมีปัญหาบ่อยเหลือเกิน จริงๆสูบกลางไม่ได้มีปัญหาเลยครับ ปัญหาอยู่ที่ตัวพวกคุณน่ะ เอายอมรับความจริงเลยนะ ทั้งที่เป็น เอฟ ซี Mr.K ซื้อของ Sector เซเว่น แล้วก็ที่ซื้อจากที่อื่น ผมถามหน่อยเหอะ ปีหนึ่งเนี่ยมึงถอดหม้อกรองตัวเนี้ย เนี่ยมึงถอดหม้อกรองตัวเนี้ยออกมาเป่าฝุ่นบ้างไหม เอานะทั้งปีทั้งปีเลย ให้ประมาณปีหนึ่งเอาปีหนึ่ง เคยบ้างไหม เนี่ย ใส่กรองพวกเนี้ย เคยไหม ยอมรับมา แล้วก็พิมพ์ใส่มาในคอมเมนต์ ว่าพวกคุณ ถอดกรองมาเป่าเนี่ย กี่เดือนครั้ง หรือตั้งแต่ซื้อมาผ่านไปสองปียังไม่เคยเป่าเลย นะครับ ให้มันให้คิดซะว่ามันไม่ใช่ปั๊มลมนะครับ ให้คิดซะว่ามันคือรถยนต์ ที่ถึงระยะ สองหมื่น กิโล ต้องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ช่างแม่มันน้ำมันรถยนต์ แต่ให้เราคิดซะว่าปั๊มลมเนี่ย สองร้อยชั่วโมงครับ ต้องเปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณก็เป่ามันซะ เป่าทำความสะอาด นะครับ บางทีอ่ะ ทำไมตอนซื้อใหม่ๆลมมันแรงจัง ลมมันเต็มไวพอใช้ไปสักพัก ลมไม่เร็วเลยกว่าจะเต็มหมุนเป็นครึ่งชั่วโมง มันจะหมุนไวได้ยังไงในเมื่อรูเข้ามันตัน เนี่ยรูเข้า มันอุดตันละมันก็ไม่ดูดเข้าสิครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนๆอะครับ รูจมูกมันเต็มไปด้วยขี้มูก กระเป๋ามันออกแค่มันออกบ้าง เอาเข้าประเด็นต่อ ทำไมสูบกลางถึงมีปัญหาบ่อย สูบกลางเจ้ากรรมนะครับผมบอกได้เลยว่ามีปัญหาบ่อยแน่ อ่ะดูนะ เดี๋ยวจะอธิบายเข้าแบบยาวๆพร้อมๆไม่ยาวหรอกคืออธิบายครอบจักรวาล ปัญหาเดียวจบ Mr.K ครับ สองปัญหาในจุดเดียวก็คือจุดนี้ Mr.K ครับเครื่องเนี่ยมันมีคราบน้ำมันเยิ้ม เนี่ยเนี่ยมันมีคราบน้ำมันเยิ้มตรงตะเข็บเนี่ยครับ สงสัยประเก็นแตกครับ มีประเก็นขายไหมครับ Mr.K ครับ มันมีคราบน้ำมันเยิ้มเลยครับ ช่วยผมหน่อยครับผมกลัวมันพังครับดีมากที่รู้จัก รักเครื่องมือกลัวมันพัง แต่กูว่านะ มึงเข้าใจระบบมันซะก่อนอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกระต่ายตื่นตูมแล้วไม่ต้องยกมา พอยกมาแล้วมันเสียเวลา ผมจะไปที่ไหนนัดลูกค้าไว้ก็ไปไม่ได้ เอฟ ซี ยกปั๊มลมเข้ามาแล้วกูก็ต้องนั่งรอ ถ้ารอแล้วได้ซ่อมเนี่ยกู happy เพราะกูชอบมือดำแต่ถ้ารอแล้วกูไม่ได้ซ่อมอ่ะให้กูคิดตังค์ยังไงอ่ะ ใช่ไหมไอเราไม่ได้ซ่อมอะไรเลยอ่ะ แล้วจะคิดคิดเขาตังค์แพงๆ คิดจะกี่ร้อยกี่ตังค์ก็แล้วแต่เลยเหอะ กูคิดไม่ลงไง อ้าวเดี๋ยวดูนะ ตัวนี้นะครับ มันคือรูระบาย เครื่องทุกตัวจะต้องมีรูระบายที่ หนึ่งตัวมันจะมีสองรูนะครับรูเติมน้ำมันบางยี่ห้ออยู่ด้านซ้ายบางยี่ห้ออยู่ด้านขวาบางยี่ห้ออยู่ตรงนี้ของผมอยู่ตรงนี้นะครับตัวตัวนี้ ไว้เติมมันจะมีสองอันที่เปิดได้ อ่าเปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดได้ อันหนึ่งไว้เติมน้ำมันปิดกลับก็จบ อีกอันหนึ่งเอาไว้หายใจ หรือไว้ลดแรงดัน ในที่อยู่ใต้ลูกสูบลงมาครับใต้ลูกสูบและแข้ง ถ้าไปปิด สนิทเลย ลูกสูบมันก็ ไม่มีตัวระบายทำให้เลื่อนลงลำบาก หนัก กินไฟ มอเตอร์ใช้กำลังเยอะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวระบายนะครับ ตัวระบาย บางคนฉลาด ปิดมาเลย บางทีทำหายแตกหัก ปิดแม่งเฉยเลย ปิดไม่ได้นะครับ มันต้องระบายความร้อนใต้ลูกสูบด้วย แล้วก็ระลดแรงดัน เวลาลูกสูบกดลงมันจะได้ไม่หนัก ส่วนปัญหาที่เขาบอกว่าปะเก็นแตกน้ำมันเครื่องเยิ้ม น้ำมันเครื่องเยิ้ม น้ำมันเครื่องหมดเร็ว ตัวนี้ครับ มันเป็นหน้าที่ของมันไม่ใช่เจ้าปัญหา เห็นไหมครับ มันมีรูทั้งซ้าย และขวา บางทีเราหมุนหันหลังกลับเข้าไป ด้านหนึ่งก็พุ่ง ลมก็จะพุ่งออกมา ลมที่พุ่งออกมาคือลมแรงกดของใต้ลูกสูบ มันก็จะมีแรงดัน ทำให้ไอน้ำมัน เป็นไอไอน้ำมันนะครับ ออกมาด้วยพร้อมกับลมที่ดันออกมาเพื่อลดแรงดันใต้ลูกสูบ และลดอุณหภูมิในห้องแข็ง ส่วนอีกหน้าหนึ่งด้านนี้มันพุ่งออกมาก็ไม่เป็นไรช่างแม่มัน ส่วนอีกหน้าเนี่ยหน้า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 นี้หน้านี้ เห็นไหมครับ มันก็หันแล้วก็มันก็ฉีดตัวเอง ส่วนไอ้เหี้ยนี่ก็ดูดดูดดูด ก็มีทั้งละออง ละอองน้ำมันนะครับ ละอองน้ำมัน ลมที่ออกมา มันจะมีละอองหรือไอน้ำมันออกมาด้วย มันก็ดูดเข้าไป ทำให้หัวสูบตัวนี้จะทำงานหนักกว่าตัวอื่น เพราะ อายน้ำมันไปเกาะที่กระดาษกรอง บางวันดีคืนดีมีฝุ่นมาเยอะๆ มันก็ดูดเข้าไปด้วย ฝุ่นกับอายน้ำมันที่กระดาษกรอง ก็จับการทำให้มันตัน ทำให้ไม่มีแรงดูด บางทีมันไม่ได้เสีย เอฟ ซี ยกมาเมื่อเช้า ไม่ได้เสียเหี้ยอะไรเลย ผมก็ปลดปลดเลย ถอดออกมา ถอดออกมาทั้งก้อน ไม่ต้องใส่กรองแล้วลองเอามือแตะดู มันก็ดูดดีอยู่ ผลสุดท้ายคือกองตัน นะ ทีนี้กองตันจะให้ผมคิดตังค์ยังไงอะ เพราะไม่ได้ซ่อมอะ ใช่ไหม ก็เอามีน้ำใจ แต่กูนี่เสียเวลา ไปไหนไม่ได้ เอฟ ซี ให้ออกไปซ่อมนอกสถานที่ก็เยอะอยู่แต่ละวันแต่ละวันน่ะ แต่ต้องรอ พอรอแล้วไม่ได้อะไรเลย กระต่ายตื่นตูมตกใจซะก่อน ส่วนไอ้คราบน้ำมันเนี่ย บางครั้งอะตรวจสอบให้ดี ปะเก็นมันไม่ได้แตก เพราะมันสงสัยว่าน้ำมันลดลง อ๋อ ปะเก็นแตก ทำให้น้ำมันลดลง ทีนี้ก็หลอนไง หลอนกลัวพัง จริงๆปะเก็นไม่ได้แตก คืออายน้ำมันจากรูเนี่ย มันมาปะทะ มันก็เกิดเป็นคราบเปลือกไปหมดละ บอกไว้เลยนะ ปั๊มลมทุกตัวจะต้องมีคราบน้ำมันแน่นอนครับ เพราะตัวระบายตัวนี้ แต่ถ้าไม่อยากหลอน ไม่อยากหลอนนะครับ มึงถอดออก มึงถอดออกลงไปตามเกลียว หาท่อแป๊บ ท่อแป๊บ ท่อทองแดงหรือ fitting มาใส่ซะ แล้วต่อสายท่อให้มันไประบายข้างบน เหมือนส้วมขี้อ่ะ เออ เหมือนบ่อเกิกส้วมขี้อ่ะ ก็เอาตัวระบายไปอยู่ไกลๆ มันก็จะได้จบ นะครับ บางทีบางครั้งปากเกนไม่ได้แตก มันเป็นธรรมชาติของปั๊มลมอายระเหย ช่องลดจากช่องลดแรงดันและลดอุณหภูมิภายในเครื่อง ที่มันตันเพราะการทำงานอธิบายแล้วนะ ดูดแรกๆก็ซื้อมาใหม่ๆลมเต็มไวหลังๆไม่เต็มไม่เต็มมีสองสาเหตุหนึ่งมึงไม่เคยเป่ากรองกันเลยเป่ากรองอากาศเนี่ย สอง เอ่อบิดช่องระบายเนี่ย ให้พุ่งออกไปซ้ายกับขวาอย่าให้มันหันหน้าปะไปหากระบอกหรือถ้ามันหันหน้าปะไปหา กองดูด อากาศนะครับกองขาเข้าหรือไอดีมันก็หมุนสิหมุนออกไปเนี่ยมันเฉียงไปทางอื่นแต่อย่าเสือกหงายนะ เดี๋ยวโดนน้ำโดนละอองฝนเพราะว่าบางคนก็ไว้นอกนอกร้าน เออเข้าใจหน่อยให้ความลง นะครับ และอีกเรื่องหนึ่ง ช่วย แม่งนี่จากประสบการณ์เลย หยุดร้าน มันจะเกิดขึ้นกับช่วงระยะยาวๆ ปิดร้านวันหยุดยาวปีใหม่วันหยุดยาวสงกรานต์วันหยุดยาวพระใหญ่ วันหยุดยาว วันฮารีรายอใครที่หยุดยาวๆแล้วมึงเปิดกลับมาเปิดร้านแล้วปั๊มลมทำงานผิดปกตินะเฮียแมงแมงเขาเรียกแมงหมาบ้าหรือแมงหมาล่าอะไรสักอย่างอะมาทำรังเพราะมึงหยุดกันหลายวันไง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกระต่ายตื่นตูม เช็คให้ดี เปิดเป็นร้านรับซ่อมก็จริงอยากได้ตังค่าซ่อม แต่ถ้ามันได้แบบง่ายๆ ผมก็คิดตังค์ไม่ลง ซึ่งให้มันแมทกันพอดี ถ้าผมมานั่งรอเพราะอาการพังจริงๆผม happy แต่ให้ผมมานั่งรอเพราะอาการกระต่ายตื่นตูม ผมไม่ happy นะครับ เข้าใจหลักของหัวลูกสูบนะ ต้องมีระบายข้างล่าง เป่ากองซะบ้าง นะกองอากาศเนี่ยเฮีย มึงหายใจเข้าทุกวันเนี่ยขี้ฝุ่นเข้ารูจมูกมึง เป็นขี้มูกเป็นหวัด คือมูกเกะกังมึงยังเขี่ยขี้มูกให้ตัวเองเลยเนี่ยเขี่ยขี้มูกเนี่ย ปั๊มลมก็เหมือนกันไอ้เหี้ยอากาศหายใจเข้าดูแลกันบ้างนะครับ ไปคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ ว่าใคร ไม่เป่ากองเลย นะครับภายในสองร้อยชั่วโมง จริงๆก็ต้องเป่าเดือนละครั้งกำลังสวยนะครับ อ๋อ แล้วย้ำอีกอย่างหนึ่ง ตอนเป่ากองอ่ะมันจะต้องใช้ ตัวนี้เป่าใช่ไหม ตัวนี้เป่านะครับ มึงอย่าไปจ่อมันเยอะ เพราะลมที่ออกมามันแรง พอมันแรงเนี่ยทำให้กองขาด นะ เพราะว่ากองพวกนี้มันไม่ได้ทำมาแบบว่า perfect perfect เวอร์ perfect แข็งแรงทนทานมันแค่กองฝุ่น มันไม่ใช่กองอากาศเหมือนในรถยนต์ มันมีสภา สถานะสภาวะค่อนข้างบอบบางมันก็เป่าเบาๆหน่อยไม่ใช่ เจอทีแรกถอดออกมากดปูดแม่งกระดาษแตกเออพอกระดาษแตกก็ถามหาอะไรกันอีก นะ ตามนั้นแหละดูแลเบื้องต้นกันก่อน แล้วค่อยงองแงแล้วค่อยงี่เง่าแล้วค่อยถาม ตั้งสติใจเย็นๆอย่ากระต่ายตื่นตูม โอเคนะ แม่พอเห็นพอเข้า กดเข้า Google เข้า YouTube พิมพ์รับซ่อมเครื่องถอดยางรับซ่อมเครื่องถอดรับซ่อมปั๊มลมเจอกูเจ้าแรกก็เอาเลยละ ใส่กันเข้ามาเลยบอกแล้วแต่ละวันกูไม่ว่างจริงๆ ไม่ว่างจริงๆเฉพาะดูแล เอฟ ซี ตัวเองก็ ไม่มีเวลาละ ซึ่ง เอฟ ซี จอมปลอมนอกค่าย ก็พร้อมที่จะดูให้แต่คุณดูเบื้องต้นก่อนนิดนึง มีอะไรถึงทางตันจริงๆเข้ามาปรึกษาโทรเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้ทักแชททักเฟซทักไลน์เข้ามาก็ได้ได้หมดผมได้หมดแต่อยากให้ เบื้องต้นก่อน นะครับเบื้องต้นเพราะคุณคือช่าง จะเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละคุณบอกคุณทำแม็กยางแต่มันก็คือช่างสาขาช่างชนิดหนึ่งความเป็นช่างมันต้องมีในตัว ดูเบื้องต้นให้ผมก่อน แล้วค่อย แอดมาทักมา ไม่ยิง Mr.K ไม่ยิงคุยได้ เอ่อด่าแน่งี่เง่างี่เง่าด่าเลย อธิบายซ้ำซากด่าเลย นะครับนี่คือ Mr.K แต่ดูแลกัน อ่ะโอเค สามสองหนึ่งคัดจบปิง